Apple ตัดสินใจเลื่อนการเปิดตัว iPhone Air 2 ที่เป็นที่สำคัญในการปรับยุทธศาสตร์ของบริษัทในตลาดสมาร์ทโฟนที่เริ่มอิ่มตัวและแข่งขันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง รายงานจาก The Information ประกาศว่า Apple ได้แจ้งต่อทีมวิศวกรและผู้ผลิตซัพพลายเชนว่าโครงการ iPhone Air 2 ถูกถอดออกจากตารางการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ โดยยังไม่มีกำหนดวันวางจำหน่ายใหม่ ทั้งที่เดิมทีมีกำหนดเปิดตัวในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีหน้า พร้อมกับ iPhone 18 Pro และ iPhone 4 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในโครงการผลิตภัณฑ์รุ่นต่อเนื่องที่บริษัทให้ความสำคัญ แต่หลังจากยอดขายของ iPhone Air รุ่นปัจจุบันไม่เป็นไปตามที่บริษัทคาดหวังทำให้ Apple ตัดสินใจชะลอแผนออกไปอย่างไม่มีกำหนด การเลื่อนการเปิดตัว iPhone Air 2 สะท้อนการปรับยุทธศาสตร์ของ Apple ในตลาดสมาร์ทโฟนที่เริ่มอิ่มตัวและแข่งขันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนักวิเคราะห์มองว่าบริษัทอาจกำลังประเมินทิศทางใหม่เพื่อลดความซ้ำซ้อนของผลิตภัณฑ์และปรับสมดุลระหว่าง นวัตกรรม กับผลตอบแทนทางธุรกิจ หลังประสบปัญหาคล้ายกับรุ่น iPhone mini และ iPhone Plus ที่ไม่สามารถสร้างยอดขายตามเป้าได้ ส่วนผู้ผลิตหลักของ iPhone Air ได้รับคำแนะนำจาก Apple ที่จะเลื่อนการผลิตในปีหน้า โดยปัจจุบันคาดว่าจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนเพียง 3 รุ่นหลักได้แก่ iPhone 18 Pro iPhone 18 Pro Max และ iPhone 4 ขณะที่ iPhone 18 รุ่นพื้นฐานและ iPhone 18e จะถูกเลื่อนออกไปเปิดตัวในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี 2027